สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์การรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เขาเรียกว่าคนวันอาทิตย์กินทานอะไรในวันนี้นะคะ อร่อยไปหมดนะคะ หรือเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ เขาเรียกว่าความสุข บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เจ้าชายดาบนะคะ การเดินทางแบบกระทันหันนะคะ The Hierophant นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา บางคนนะคะอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะ ไปปฏิบัติธรรม หรือบางคนอาจจะไป กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะ The Hierophant ก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกี่ยวข้องกับวัด เกี่ยวข้องกับการเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีความสุขนะคะ กินทานนะคะ อาหารเต็มโต๊ะนะคะ ใครที่อยากเดินเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศกำลังทำวีซ่านะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ด้านของการงานนะคะ โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ หรือประเภทความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมบริการร้านอาหารพวกนี้นะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ ลูกค้าเยอะนะคะ รวมทั้งนะคะ คนวันอาทิตย์ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารด้วยนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ แต่อาจจะเป็นข่าวที่เราอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ ปัญหาให้กับลูกหลานนะคะ บางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ หรือใครที่มีลูกน้องมีบริวารในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือว่าบริวารออกออกแบบกระทันหันก็ได้นะคะ เปลี่ยนลูกน้องบ่อยก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสไปกินไปทานนะคะ พักผ่อนร่วมกันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ The World นะคะ เขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้นะคะ เสี่ยงเซียมซีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้านะคะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ โอ๊ย ขอโทษค่ะ คนวันจันทร์ เก้าไม้เท้านะคะ เจ้าชาย ดาบ ห้าไม้เท้า เดอะมูน คนวันจันทร์นะคะ การงานในวันนี้นะคะ งานเยอะหรือเรียกว่า ความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานมีมากมายนะคะ การแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงด้วยนะคะ ใครที่ทำงานประเภทเดียวกันกับเรานะคะ เขาเรียกว่าแข่งขันสูง ส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะ จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ ก็ขอให้เราใจเย็นๆนะคะ เจ้าชายดาบเข้ามาประกบตัวนะคะ เขาเรียกว่าความใจร้อนนะคะ ความหุนหันพลันแล่น มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ากับลูกค้าเราก็ต้องระวังนะคะนะการงานในวันนี้มักจะเขาเรียกว่าอาจจะล่าช้าหรือติดขัดนะคะนะการเขาเรียกว่าการซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ หรือมักจะโดนขัดแข้งขัดขาได้นะคะนะต้องเอ่อวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ใครหลายๆคนนะคะนะเดอะมูนขึ้นมานะคะ คิดมากนะคะ น้อยอกน้อยใจคิดเขาเรียกว่า คิด ซ้ำๆคิดเรื่องเก่าๆคิดเรื่องเดิมๆนะคะ คิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ได้ด้วยนอนไม่หลับนะคะ ตื่นเช้านอนดึก หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ การงานที่ เขาเรียกว่างานอาจจะทำล่วงเวลานะคะ ติดช่วงกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ วันนี้การงานต้องไม่ใจร้อนนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ อยากออกงานอยากเปลี่ยนงานนะคะ อยากย้ายงานอยากลาออกนะคะ อยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ เก้า เก้าไม้เท้าเจ้าชายดาบนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ เขาเรียกว่าการงานที่อึดอัดนะคะ กับเพื่อนร่วมงานกับสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะคะนะอาจจะก็เรียกว่าอยาก อยากรีแลกซ์นะคะ อยากพักผ่อนอยากออกนะคะ ถ้าเราอยู่ได้นะคะ หรือว่าหางานใหม่ให้ได้ก่อนก็จะดีนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็เรียกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ บางคนนะคะทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะนะทำไปบ่นไปนะคะ อยากจะออกตั้งแต่ หลายหลายเดือนก่อนหรือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมก็ยังมีเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ วันนี้รายจ่ายเยอะบางคนหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะนะหมดไปกับ เขาเรียกว่าอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ บริวารที่มีอายุน้อยกว่า หรือเพื่อนร่วมงานที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือบางคนลูกน้องออกบ่อย เปลี่ยนลูกน้องกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะนะสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะ การทะเลาะวิวาทนะคะนะโดยเฉพาะ วัยรุ่นนะคะ หัวเลี้ยวหัวต่อพวกช่วงนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ ของมีคมมีดบาดพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ พักผ่อนนะคะ ความดันไมเกรนก็ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ วันนี้นะคะ ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะขอให้เขาเรียกว่า มีอะไรก็คุยกันดีๆนะคะ มีโอกาสมีเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่สวนทางกันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้า ศูนย์ห้าแปดนะคะเก้าศูนย์ห้าแปดนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร เก้าดาบนะคะ เจ้าชายถ้วย สองดาบ สิบถ้วยคนวันอังคารนะคะในช่วงนี้นะคะเก้าดาบนะคะขึ้นมาเป็น center นะคะใครหลายๆคนเขาว่าเรียกเขาเรียกว่ามีความกังวลใจนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการงานกังวลใจเกี่ยวเกี่ยวกับด้านของ อ่าสัญญานะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะการงานอาจจะกำลังจะหมดลงหรือสัญญาบางอย่างกำลังจะหมดลงนะคะนะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อสัญญาดีนะคะก็เรียกว่าความคิดยังเอาแน่นอนไม่ได้นะคะสับสนว้าวุ่นนะคะในช่วงนี้นะคะนะก็เขาเรียกว่าคิดมากไปก่อนกังวลใจไปก่อนนะคะรวมทั้งนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์หนึ่งมือถือนะคะหรือว่า iPad นะคะมีโอกาส เสียสูญหายหรือว่าต้องซ่อมแซมหรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะในช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะมีปัญหาอะไรนะคะก็ให้มองหาคนในครอบครัวนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะใครบางคนนะคะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะนะบุตรหลานบริวารที่อยู่ไกลๆนะคะอาจจะส่งข่าวเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษามาให้นะคะ นะในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะกังวลใจคิดมากคิดเยอะเครียดเครียดนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยนะคะนะก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการใช้สมาธินะคะการนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่ดีนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะมีโอกาสซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะโดยเฉพาะโทรศัพท์นะคะต้องระวังหรือว่าเครื่องมือสื่อสารนะคะในบ้านนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับ ไวไฟ หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับ หลอดไฟนะคะมีโอกาสเสียหายเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ นะมีโอกาสมีลูกติดแถมด้วยนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเก้า ศูนย์สองศูนย์นะคะเก้าศูนย์สองศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ โหคนวันพุธสามดาบ จัตริก คนวันพุธนะคะวันนี้นะคะน่าจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะสามดาบระวังคำพูดนะคะระวังความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะคำพูดของเราอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะใครที่อยู่ในช่วงของการมีคดีความนะคะนะจัตริกก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของอ่า ใครที่มีคดีความอยู่ในช่วงนี้นะคะนะก็ อ่าก็เรียกว่าจะพูดจะอะไรกับ อ่าคู่กรณีนะคะต้องต้องขอให้ใช้คำพูดให้อย่าใจร้อนนะคะนะทุกอย่างก็จะ ผ่านพ้นนะคะไปได้ด้วยดีนะคะก็เรียกว่าคำพูดของเรานะคะอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะนะอารมณ์ร้อนได้นะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะจัตริกนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับคดีความพวกนี้นะคะหรือใครที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้นะคะก็ต้องขับรถนะคะใช้รถอะไรนะคะต้องดูให้ดีนะคะดูให้รอบรอบคอบนะคะมีโอกาสโดนใบสั่งได้นะคะสองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะด้านของการงานนะคะยังเจมตลาดได้อยู่นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียนะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะในช่วงนี้นะคะ นะบางคนก็ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะสุขภาพนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอมีเสมหะนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมานะคะก็ต้อง ดูแลสุขภาพนะคะ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ ต้องประคับประคองกันไปนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะมีโอกาส เดินเข้าเขาเรียกว่าจดทะเบียนสมรสได้เลยนะคะนะใครที่คบหาดูใจกันอยู่หรือใครที่เป็นโสดนะคะก็จะได้พบรักพบคนถูกใจบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะก็ได้นะคะ The Lover นะคะเขาเรียกว่าเพิ่งอ่าเพิ่งเจอเพิ่งเจอนะคะอยู่ในห่วงของความรักนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสามหนึ่งสองหกนะคะสามหนึ่งสองหกนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คิงไม้เท้า การงานขยันนะคะ กระตือรือร้นนะคะ การงานที่ทำอยู่นะคะ มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่การสมัครงานนะคะ สมัครเรียน สมัครสอบ การแข่งขันนะคะ นะจะได้รับข่าวดีนะคะนะรวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ ที่ไปสมัครเรียนไว้ การ สมัครเรียนเกี่ยวกับการสอบนะคะนะเกี่ยวกับด้านของการเรียนการศึกษาก็จะได้รับข่าวดี ใครว่างงานก็จะได้งานนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานคนวันพฤหัสทำได้ดีนะคะเขาเรียกว่ารู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ รับผิดชอบการงานได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ การกินการทานนะคะนะแป้งเบาหวานโรคอ้วนนะคะนะคุณเขาเรียกว่าช่วงนี้กินเก่งนะคะ กินเก่งทานเก่งนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะ เจอเจอกันในสายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์เก้าหกศูนย์นะคะศูนย์เก้าหกศูนย์นะคะ คนศุกร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์นะคะหกเหรียญนะคะ จิตใจดีงามนะคะ คนวันศุกร์นะคะนะอยากไปวัดอยากไปทำบุญนะคะนะอยากไปเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการให้ทานนะคะ บางคนให้ทานบริจาคทานนะคะ หรือว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ ได้ด้วยด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะสี่ถ้วยนะคะนะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจเขาเรียกว่าในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ วันนี้อาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะนะอาจจะไม่ได้ดังใจเรานะคะสองดาบนะคะ เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ หนังสือสัญญานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เอกสารเก่าๆกำลังจะหมดลงนะคะนะต่อสัญญาบางสิ่งบางอย่าง ด้านของการงานนะคะ โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะสี่ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ เราอาจจะต้องรอคอยบ้างนะคะ บางคนกำลังรอบางสิ่งบางอย่าง รอจังหวะ รอเวลานะคะ รอโอกาส ช่วงนี้ระวังโทรศัพท์นะคะนะโทรศัพท์มือถือนะคะ มีโอกาสตกแตกตกหล่นซ่อมต้องซ่อมแซมต้องปรับปรุงนะคะ หรือว่า เครื่องมือสื่อสารนะคะซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะในบ้านก็ต้องดูให้ดีนะคะบางคนหลอดไฟเสียอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะสุขภาพนะคะใครที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ นะเจ็บคอนะคะมีเสมหะ นะคะหรือว่าบางคนปวดฟันนะคะนะกระดูกพวกนี้นะคะอาจจะ ก็เรียกว่าหวนกลับมาได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้นะคะไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่ามีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะความรักมันจะดูเหมือนจะนิ่งๆนะคะเงียบๆเหงาๆนะคะหรือว่าอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะขอพักอกพักใจนะคะขออยู่คนเดียวนะคะนะอยากทำบุญอยากนั่งสวดมนต์มากกว่านะคะนักหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขหกสี่สองสี่นะคะ หกสี่สองสี่นะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์แปดไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะการงานในวันนี้นะคะงานเยอะงานมากหรือเรียกว่า ทำงานสากกระเบือยันเรือรบก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนกำลังคิดอยากจะขยับขยายงานนะคะการงานที่ทำอยู่นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะรู้จักคุณค่าของการเงินนะคะในช่วงนี้นะคะทั้งเหยียบทั้งกอดก็เรียกว่าประหยัดมัธยัสถ์นะคะรู้จักอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะนะเขาเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะสามดาบระวังคำพูดนะคะวันนี้นะคะนะต้องไม่จะพูดอะไรนะคะคิดก่อนที่จะพูดนะคะคำพูดนะคะของเรานะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะเขาเรียกว่าความคำพูดที่ค่อนข้างจะแรงได้นะคะต้องขอให้ คิดก่อนนะคะที่จะพูดนะคะหก ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะจะได้เจอบางคนก็อาจจะมีโอกาสไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือหรือกลับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะนะไปพบปะญาติพี่น้องนะคะลูกหลานบริวารนะคะได้ด้วยนะคะด้านของการงานนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะลูกค้าไม่ขาดนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะคนที่ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมาพวกนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจนะคะ หายใจติดขัดเจ็บคอนะคะ มีเสมหะนะคะ หรือบางคนก็กระเพาะอาหารนะคะ ก็ต้องระวัง ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ ด้วยอิทธิพลของหกถ้วยนะคะนะเขาเรียกว่าจะได้กลับมาคืนดีกัน คนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบรักต่างวัย บางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะนะสามดาบดาบปักหัวใจนะคะ ก็เรียกว่าเพิ่งจะอกหักมานะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้ เจอได้เจอคนที่ เขาเรียกว่าอายุน้อยกว่า หรือว่ารักต่างวัยก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขแปดสี่สามหกนะคะแปดสี่สามหกนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ